กับผมเอง Kokaow น่ารักผมจะให้ผู้ชมหาพวก ไอ้ marker นะครับ ผมจะให้ผู้ชมหา marker ตัวแรกก่อนเลยนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ให้สุดเลยนี่กดแล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับตัวที่ตัวความเร็วตรงนี้ marker ตัวที่สองก็อยู่นี่นะครับ marker ตัวที่สามก็อยู่นี่นะครับ นี่เหรอมีคนถามว่าอ้าวทำไม Kokaow พูดเร็วจังเลย เขาผมต้องรีบนะครับเดี๋ยวไอ้เจ้าที่ผมถ่ายอยู่มันจะหลุด สาม โอ้ยตัวที่สี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจำไม่ผิด แค่หาสี่อยู่ สี่อยู่นี่เย่ ห้าก็อยู่ตรงนี้ นี่ หกมันก็อยู่ตรงนี้ ผมจะพูด30ตัวนะครับ ก็อยู่นี่ 7มันก็อยู่นี่เดี๋ยวไปค้นหาแล้วก็ไม่เจอ แต่เดี๋ยวไม่รู้มันอยู่ไหนก็ แต่ไปค้นหาแล้วไม่เจอเลยแต่ผู้ชมต้องดูดีนะครับตรงนี้ตาม มาด้วยนี่ อัพ ได้นะครับผู้ชมโอ้ร้อนแบบ โอเคก็ต้องทำแบบนอนเลยนะครับนี่ marker อยู่นี่ โอเค ตรงนี้นะครับจำไว้ เฮ้ยนี่ตรงริมตรงนี้โอ๊ยขอ ตัวที่8น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตัวที่8มันอยู่นี่ นั่นคือตัวนี้ว่าแต่เราต้องช่วยภารกิจ เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ย ไม่ช่วยเลย สัญญาฉันช่วยกันอะ โอเค โอเคเราต้องไปช่วยหานะครับ แล้วก็จะหาทางผมก็มาหาด้วย8มันก็อยู่นี่นะครับ9ก็อยู่นี่ผมเดินระหว่างทางด้วย ก็อยู่นี่13ก็อยู่นี่14ก็อยู่ โอ้ยยากเยอะ เดี๋ยวใครขึ้นได้ก็บอกด้วยนะครับอันนี้ผมได้แล้วนะครับ14ก็อยู่นี่นะครับ นี่คูด หายง่าย หนึ่งไว้15ก็อยู่นี่ นี่ปีน16ก็อยู่นี่ ไอ้นี่17ก็อยู่นี่18ก็อยู่นี่19ก็อยู่นี่ เฮ้ยไปดิ ต้องใช้กล้องก่อนเนี่ยผู้ชมเห็นละ เฮ้ยไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเอ็ด เดี๋ยวนี่ เฮ้ยเฮ้ยดิ แหลกเกมมิ่ง นี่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  นี่ ตัวที่16แล้วนะครับพ่อยังพูดเร็วเลย โอ้ยโคตรดิ16ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหลังกล่องไฟอ่ะตรงนี้ครับ17ก็อยู่นี่นะครับ8ก็อยู่นี่นะครับ19ก็ นี่ครับ20ก็อยู่นี่นะครับ ก็21ก็อยู่นี่นะครับ22ก็อยู่นี่นะครับ โอ้ยขนาดอ่านไม่ช่วย marker ตัวนั้นแล้วเหรอ ถึง marker ตัวนั้นใช่ไหมตัวน้ำเงินอ่ะ ผมต้องช่วยด้วยที่จับก็อยู่นี่นะครับ ที่4ก็อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือเพื่อนของเขาเหลืออีก2แล้วก็ตัวที่24ก็อยู่นี่ อยู่ใน ที่5ก็อยู่นี่ ตัวที่26เจอดับมืดดับมืดดับ 26ก็อยู่นี่27ก็อยู่นี่นี่ของไฟ28ก็อยู่นี่ นี่โอ้ย นี่อยู่ในกล่อง นี่ก็อยู่นี่30ก็อยู่นี่ แค่ว่า31แล้วกัน ดู31นี้ต้องหาเยอะหน่อยนะครับ งั้นจบแค่นี้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะ หยุดก่อนนะเนื้อแค่นี้นะครับบายครับ